แม่มดน้อย 2 กันยายน 2568 ข่าวแรกนะคะเดมโก้ คลอดลูกคนที่ 8 เดมโก้คลอส เดมโก้ W8 ไม่เกิน 187,744,664 หน่วย จัดสรรให้ผู้ถือหุ้นตามสัดส่วนการถือหุ้น ซึ่งไม่จัดสรรให้ผู้ถือหุ้นที่จะทำให้บริษัทมีหน้าที่ตามกฎหมายต่างประเทศ PPO โดยไม่คิดมูลค่าในอัตรา 4 ต่อ 1 ข่าวต่อไปบิ๊กคาเมร่า คอร์ปอเรชั่น ตื่นตัวแล้ว หุ้นบิ๊กคาเมร่า คอร์ปอเรชั่น หรือ BIG ตื่นตัวแบบชูชัน เช้าวันนี้ไก่ขันดังปลุกเพื่อนบ้านตื่นไปไปถ่ายรูปกัน ดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าข่าวต่อไปสุพินสิริโภค ซื้อ ACC ธีระชุติวราภรณ์ขายอัลฟาเอ็กซ์ 22 สิงหาคม 68 สุพินสิริโภคบิ๊ก ACC ซื้อหุ้น 1,654,400 หุ้น ราคาเฉลี่ย 0 บาท 32 สตางค์ จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการซื้อ 82,260,400 หุ้น และ 29 สิงหาคม 68 ธีระชุติวราภรณ์บิ๊กอัลฟาดิวิชั่น หรืออัลฟาเอ็กซ์ ขาย 40 ล้านหุ้น ราคาเฉลี่ย 0 บาท 40 สตางค์ จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการขาย 872,372,600 หุ้น โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่HOONINSIDE.com